คือว่าแห้งอยู่ ก้อย เดี๋ยวซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยผัก กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็อยู่เถียงไร่เถียงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่เฮาเอาผักเนาะ โดยอะ นี่ นี่ผักบัวที่เฮาเก็บมาเนาะก็สิมาคั่นส้มพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไป ฝากติดตามตอนต่อไปเนาะ ตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นี่เด้อเนาะ ถ้าหากว่ามีโฆษณาเด้งขึ้นก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ ขอให้แม่ในนภานี้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดย ไปพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีคั่นส้มกันเลยบัดนี้ มาพี่น้องเอ้ย ผักของเราก็มันยาวโพดเนาะ เราก็ทำการ อันนี้บิดให้มันได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อเวลาเรากินจะได้กินสำบายเนาะ มันสิบ่ได้ยาวยืดอะนะ ที่จริงผักมันบ่ได้เหนียวขนาดนั้นเนาะ <laughs> ทำท่าคือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ลมแรงแรงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงลมบ่หมู่เจ้า เสียงลม เสียงลมพัดเข้ามาโกโก อ้าก็หลายพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาคั่นส้มผักใส่กระด้งพี่น้องเอ้ย กระด้งพัดบักใหญ่เนาะนี่ สิมาเฮ็ดดองผักบัว โอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ท่า พุ่นน่ะ ลมเห็นบ่พี่น้องเสื้อผ้าปลิวแว่งแว่งอยู่ หนาว เริ่มหนาว สามมื้อนี้เนาะ ว่าสิบหกสิบเจ็ดแฮ่งสิหนาวแฮงว่าซั่นเนาะ โอ้หลายพอสมควรเด้อพี่น้องเอ้ย มีปลาใส่บ่เนาะแบ่งไว้ ไว้ใส่แกงปลาบ่ หนาวๆสิบ่มีไผอยากลงหนองนะวะ อ่ะเฮาสิปนกันเนาะโต แบ่งไว้อยู่จักหน่อยทางเทื่อมีแนวอยากใส่เนาะมีปนมีเจียว สิปนกัน เอาตัวบิดเครื่องแน่กับบ่บิดอ่ะปนกันนี่ อ้าพี่น้อง เต็มกระด้ง เดี๋ยวไปเอาเกลือมาใส่ก่อนเด้อบัดนี้ น้องในให้เพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ยอาบน้ำ อืมเราก็สิเอาน้ำใส่เนาะ โอ้ก็ฮักบ่แล้วบ่ได้เมื่อเอาอยู่เรือน บ่ได้เมื่อเรือนบ่ได้เอามาใหม่ นี่เราก็สิทำเอา เราก็สิเอาเกลือเกลือนี่เนาะอืมลิ้นพันกันพี่น้องเอ้ย สิเอาเกลือ โรยให้ผักมันหมาดจั่งค่อยคั้นผักเราจั่งบ่ขาดบ่หักเนาะ ก็ร่อนเกลือสู่ชีวิตแรงพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่น แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวคั้นแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอยู่เนาะผักก็เดะ ข้อยขี้ร้ายอยู่แต่มักสะอาดอยู่เด้อจ้า <laughs> หาบ่วงก่อนเด้อหมู่เจ้า คือแข็งคือหมากกะดอบ่พ้อหอยแท้เนาะบัด เกลือก็เป็นเกลือต้มเนาะ เกลือต้มเขาเจ้าเอามาแลกข้าว นี่ คุ เกลือคุนี่เนาะ เกลือหนึ่งคุนี่ ข้าวหนึ่งกระถางสี กระถางสีแบบนั้นพี่น้องเอ้ย ทั้งที่จริงข้าวก็แพงเลยเด้ ข้าวก็โลละ เจ็ดพันแหละ นี่เราก็สิ ซาวซาวหรือว่าคลุกคลุกให้เกลือ เข้ากับผักเฮ็ดให้ผักของเราหมาดเนาะ จั่งคั้นผักเราจั่งบ่ จั่งสิบ่ขาด คันผักยังกรอบอยู่มันก็สิหักเป็นเส้นขะล่อนคอนแคน ขะล่อนคอนแคนคืออิหยังว่าแหล้วเนาะ เป็นภาษาของข้อยผู้เดียวนี่แหละ โอ้ย มือบาดแสบมือ มื้อนี้ได้มาข้าวอยู่บ่ บ่มีข้าวร้อนใส่บ่ต้องใส่เนาะ มื้ออื่นจั่งใส่ข้าว บ่ใช่มันสิเป็นคือหนอนนะเด้ข้าวเวลาข้าวเย็นนะ นี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผักเราก็หมาดแล้วไปที่เฮียมห้อยเนาะ เราก็สิมาทำการคั่นกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> ท่านั่ง ท่านั่งของข่อย เราก็สิออกแห้งในจักหน่อยเนาะ หัวสั่นหัวค้อนไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แสบตาห้องไห้ไปพุ่นแล้ว หิวเนาะ คือว่าแห้งอยู่ ก้อย เดี๋ยวซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยผัก เปลี่ยนท่านั่ง ต้องนั่งคุกเข่าจังสิ คุกเข่า โอ้แสบตา การที่เราคั่นใส่กระด้งสิน้ำของ ผักจะไหลออกเลยเนาะไหลลงเลย หลังจากคั่นคั่นน้ำขิวออกเบิดอย่างที่มาล้างทำความสะอาดประมาณ สี่ หาหาน้ำจนกว่าจะสะอาดพุ่นเลยเนาะ นี่ ผักสูตรนี่ก็สิเป็นสูตรของแม่ในนภาคั่นเด้อเนาะ ดองผักที่เป็นสูตรของแม่ในนภาเอง คนอื่นบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้อยเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ หลายบ้านหลายคนก็เฮ็ดต่างกัน เฮ็ดตามความ เคยชินตามความถนัดของไผของเรา มาเราก็จะทำการล้างพี่น้องเอ้ย ล้างคากระด้งนี่เลยเนาะ ล้างแล้วก็คั่นออกอีก สิมาล้างใส่ กะละมังอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่เราเน้นน้ำคิวออกแล้วสิมาใส่ มาล้างใส่กะละมังสัก สามน้ำ นี่เราก็สิมาล้างพี่น้องเอ้ย ล้างใส่กระซ้ำอีก ซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย สองปั้น ล้างอีกน้ำนี่ โอ้ย ล้างน้ำนี่กับพ่อเลยเนาะสอง น้ำที่หนึ่งน้ำที่สอง ตอนนั้นเขาก็ล้างไปน้ำกระด้งแล้วเนาะ น้ำขิวมันออกหมดแล้ว นี่มาล้างอีกรอบนึงสองรอบพอ รอบนี้เขาก็สิปั้นขึ้นเลย วิธีดองผักบัวก็สิประมาณนี้เนาะเป็นวิธีของ แม่ในนภาแต่ว่าคนอื่นน่ะบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ย นี่เราต้องคั่นเอาน้ำขิวมันออกให้เบิดเนาะ บ่ซั่นมันก็สิขมพี่น้องเอ้ยแบบน้ำมันส้มแล้วกินแบบรู้สึกว่าเป็นผักดองแล้วแต่เวลามากินเศษผักนี่มันขม วันนี้เราก็สิไปใส่น้ำสะอาดพี่น้องเอ้ย สอง ก็สิตักน้ำใส่จน ประมาณนั้นท่วมผักนี่แหละเนาะ ก้อย ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากนี้เราก็สิไปใส่เกลือเนาะ เกลือก็สิใส่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ส่วนผงนัวเราก็สิใส่น้ำหลังเนาะ ผักเป็นแล้วค่อยปรุงเอา นี่แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียวเราใส่ไว้ไป ไว้เป็นทั้งข้างเนาะ เวลาผักดองเป็นเราก็สิได้ตักออกอะนะ ให้อยู่ในส่วนของข้าวเหนียวต่างหาก สิไว้มุมๆไว้ขอบนี่แหละ นี่พี่น้องเอ้ย จะเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะวิธีดองผักสูตรของแม่นายนภา ป้าไว้ประมาณอากาศหนาวจังซี่ก็ประมาณสามมื้อ สองมื้อ ก็คือสิไเป็นผักดองเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบ โดยสำหรับคลิปนี้สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้า แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี